สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสายบัดสุคูสุขคนมาพบกับซองเบาเสียงบึงทะเลพี่น้องเบาเสียงบึงทะเลอยู่ที่บ้านากลางเสเมึงควาลันไซแขวงสวรสคเขตพี่น้องคือเบาเสียงนี้ขอมาเป็นสะพานบุญนเนาะเชื่อมต่อระหว่างผู้ให้กับผู้ผรับเนาะพี่น้องเนาะคือว่าทานผู้ใจบุญเนาะอย,อยู่ที่อันกอทหมอหรือว่าไทยแลนด์นั่นเองพี่น้องแล้วก็พร้อมกับอันอันเจ้าของห้านที่ว่าอยู่บ้านบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ก้อนสิไปนั้นบ่าวเสียงขอฝากซองยูทูบบ่าวเสียงบึงทะเลเนอพี่น้องนอนและแผนเพจบ่าวเสียงบึงทะเลเนอฝากให้บรรดาท่านที่เข้ามาสมคลิปวิดีโอของบ่าวเสียงน,เนอเข้าไปกดติดตามกดกระลิ่งให้บ่าวเสียงนอเพื่อบ่าวเสียงน่ทําคลิปวิดีโอต่อไปเนอเพื่อเป็นผลประโยชน์ให้แก่สังคมนอพี่น้องนอการว่าวแล้วก็สิไปติดตามมอบของที่วาพิ่นซอยเหลือมาเนะเป็นเงินจํานวนหนึ่งแล้วก็เป็นเขาสารที่วาเจียบม,มาใส่อย,อยู่ในงานที่ว่าเพิ่น ประสบอุบัติเหตุนี่แหละพี่น้องคือยังอยู่ที่เหือนหลังเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ฮือนหลังนี่คือเป็นฮื่นของเท่าเนาะบ่แม่ของแม่บ่แม่ของแม่ผู้อันแม่บ่แม่ของแม่น้องบินเนาะที่ว่าพ่นผู้ซีเซของอันฮือนของแม่น้องบินเน่ะพ่นอยู่ภากอันฝากเสบังนั่นเนาะพ่นอยู่หน้าเนาะพ่นบ่มีฮือนอยู่บ้านเนาะกาถ้าคลิปต่อไปเนาะบากเสียงสียออกไป พาพี่น้องออกไปเบิ่งออกไปสัมภาษณ์อันแม่ของนางหวินนี่เนาะอยู่หน้าแต่เมื่อนีเบาเซียงเอาของมามอบให้จิบิอยู่ที่เหินพอเท่าเนาะก็คืออย่างที่เห็นในคลิปผ่านมานพี่น้องเนาะกามาพ่อมอบของพร้อมกับอันเบาเซียงเนาะพี่น้องเนาะก็คือซีมีแต่พอเท่าแล้วก็เป็นญาติญาติเขืกันละพี่น้องอยู่มามาหับแทนเพราะว่า แม่ของน่าขันมาบาได้เนาะคนข่าเป็นเบี้ยแเทนงานทำอยู่หน้าและพี่น้องพอช่วงนี้ก็บุกบืนอันเกี่ยวเข้าหน้าปีเนาะพี่น้องนอะกะส็สบายดีเอ้ยโดยสบายดีก็คือโดยก็คือมือนี้เนาะซได้มามอบเงินเนาะคือว่าเงินของน้องเม่เนาะฝากมาซ้อยทางด้านทางทางซ่องยูบบอสเซียงบึงทะเลนี่เนาะกะ บอสเซียงนี้ขอเป็นสะพานเสริมต่อระหว่างภูให้กับภูหลับเนาะเป็นของเป็นเงินเพิ่นเพิ<ล>่นเพิ่นทรงเงินมาให้บอสเสียงนี้3 0 0บาทเนาะแล้วก็เป็นฮักคาก,ก,กงไปแล้วเนาะฮักคากงไปแล้วอันเก้าบาทเนาะจะตีเป็นเงินกีบออกมากะเป็นเงินกีบอยู่1น, 83, 000. 83, 000นึ่แอันแปดสิบสามพันแปดสิบสามพันกีบเนาะแล้วบอสเสียงนี้ได้ใส่น้ำมันลดไปเนาะสหา สาวหาผ่ 5, 000, นขีปือเหลือหนึ่งลิตรนั่นเองเนาะเนาะน้องแม่เนานะแล้วก็คือว่าเนาะเงินยังยังเหลือของเงินของเจ้าหันอยู่หนึ่งหนึนะ่งแสนห้าสิบห้าสิบแปดพันขีบเนาะแล้วก็มีของขวัญของแม่แม่มีเนาะขอเอาของบของของของซอยเหลือเนาะเป็นขา้าวเป็นข้าวเหนียวของแม่มีมาซอยนะเนาะข้าวเหนียวนี่นะห้าโลเนาะจะที่นให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะอันเขาหมอกไปก่ขอ,ขอ ond, นเนาะ อันมีแม่มีเอ้ยจะลองจกเบื้งดูเอ้ยอันอันมีขา้ขาวข้าวเหนียวฮาโลนเนาะข้าวเหนียวฮาโลแล้วกา็มีเกือหนึ่งถุงเนาะหมากเพชรหมากเพชรนันสาพันเนาะอันนี้คือคือคือของแม่อันคือของแม่มีเนาะคือว่าเป็นเป็นเจ้าของห้านอันห้านอันขายอันหน่อย้วก,ากา็เป็นเงิน อันแม่มีนี่บอันล้ก็มีเงินอยู่อีกสาวพันเนาะสาวพันแล้วก็น้องเมย์นี่คือว่าเป็นเงินคือว่าวนเบื้องต้น,นเนาะ <S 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 2> <S 2> กาหมอบมอบเงินให้อาจะเปจะเป็นผลรับหน่อยเนาะกาอยากให้เอ้ยนั้นอเอ้ยใส่ให้พอนให้บรรดาทานผู้ใจบุญนี่ซอยเหลือเจอจุนกันเนาะเพิ่งแย่งซ้ำมาขี่กันนี่เนาะเอะ้ยเนาะ ให้อ้ยใส่ให้พอนเพ้่หนแอ่วนหนสวงโดยโดยโดยหนึ่งให้ยู่ดีมีแห้งแม่มีกาให้ลำให้รวยโดยโดยทางน้องแม่แล้วมาซอยอันเอื้อโดยโดยให้ยู่ดีมีแห้งมาทุกคู่ทุกคนให้ลำด้วยโดยนี่ผู้อาบเข็มแข็งโดยเท่านั้นวอลเปิ้ลผู้อับต่างผู้เป็นนั่นญาติพี่น้องน้องสาวเป็นผู้อับต่างพ่อแม่เข้าไปได้มากโดย

เราอิจาประานกโดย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 ขอบใจหลายๆพ่อเทาโดยพ่อเทาก็ขอให้โยุวันคนานื่นอยู่เป็นหุโผมใส่ให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อพ่อเทาเด้อเนาะโดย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 เอ้ยก็คือกันเด้อเอ้ยโดยโดยโดยเนาะน้องเมยเอ้ยโดยโดยโดยทางเม่มี่แล้วกานี่เนาะอันบันเทือพี่น้องเพป็นอยากอยากคู่เนาะว่ามือการที่ว่าเฮ็ดบุญทำทานนำสาวินนี่เนาะ เนาะพุ่นพ like ุ <único Liberty Overwatch> like ่นพ้นภูประสบอุบัติเหตุพุ่นผู้เสียชีวิตนี่กาอยากให้ทางพระเท่าแหลกกันเอ้ยนี่แจ้งข่าวเนาะว่าเป็นมือใดมือใดยามใดและสถานที่ตั้งอยู่ใสเนาะที่เจเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเนาะขอเชิญเนาะโดยกับบุหูทั้งหมดแล้วยังบุรียังบุรีเฮ็ดแจกไดงยังว่มีแต่ว่าอยากซอยแล้วก็ซอยพานแบบซี่เลยเนาะโอ้จะโอ้ยังเนาะโอเคเนาะโอว่าเป็นยังเนาะ มันบอเคยเปรนชันเนาะโอเคโอเคได้ก็คือพี่น้องเป็นการจบจินพอดีเนาะคือว่าเวลาที่ว่าเพิ่อนนั้นเพิ่นบริเฮ็ดบุญทำทานน้ำเนาะพราะว่าเป็นการตายผิดปกติเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่มีการที่่าจะเฮ็ดบุญส่งกุศลในเพื่อนมีแต่ว่าตาไหนผู้อยากจะซ้อยเนาะหรือว่าเป็นมีใจนำใจใส่ทธาส่วนบุญทุกกุศลอยากฮวมสร้างสา บุุนํากันหรือว่าซ้อยหรือจินเจอกันนอในครอบครัวของเพื่อนนี่ก็คือว่ามีแต่ว่ามาหาเพื่อนอยู่เพื่อนอันอยู่ทุ่งนาเพื่อนก็นได้หรือเพื่อนอันหลังพอเท่านี่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกสบายหรือว่าที่ส้อยเรือพาทางอันซ่องยูทูบบาีิงบึงทะเลก็ได้นอกพี่น้องนอกบาีิงก็งยินดีเป็นสะพานเสริมหมุนเสริมกุศลให้ทานเนาะแต่ทานบ่สะดวกมานอกก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของทานเนาะนาคาเขา บาเสิงที่ขอขอบุญขอบคุณหลายๆที่ทานซอยเนาะบาเสิงขอเป็นอวทไซตให้พ่อแทนอันเจ้าของครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่มีบ่หรือน้องเม่บอ่อนะขอให้อยุมันขวัญยืนเนะาะถ้าแม่มีก็ถ้าเพื่อนผู้ทรมาค้าขายก็ค้าขายง่ายมือให้มีแต่ผลกําไรงอะงามเนาะแม่มีเนาะมีแต่คนหักคนหอมเจ้อเนาะแม่มีเนาะแล้วน้องเม่ก็ขอให้ได้อันเวียกเหตุงานทำดีๆเนาะมี ภูหักภูหอมคือกันนั่นแหละลัลสุดท้ายนี้บาเสียงขอจบคลิปวิดีโอไว้พียงเท่านี้เนาะขอติดตามคลิปหน้าข่บาบเสียงนี้สิได้ไปถ่ายทำที่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ใสเนาะขอให้ติดตามกันแล้วก็ให้กําลังใจบาเสียงเนี่ยเนาะสุกุสุคนที่เข้ามาติดตามซ่องคลิปวิดีโอของบาเสียงนี้ขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง